เส้นคู่ขนาน EP3 ข้อสรุปการใช้งาน จากที่เราคุยกันว่าเส้นคู่ขนานมีเอาไว้ใช้เพื่อเช็คสถานะของตลาดว่าควรอยู่ตรงไหน สมมุติว่าตลาดนี้ยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือจับบนกับบนกด copy paste ไว้ต่ำที่สุด ตรงนี้เมื่อตลาดลงมาลึกต้องเข้าใจว่าตลาดกำลังมีแรงลงต่อ เราสามารถดึงจากตรงนี้มาเช็คข้างล่างนี้ได้ จาก low ต่อมาข้างล่าง การใช้เส้นคู่ขนานไม่ได้ยืนยันว่าตรงนั้นสามารถ buy หรือ sell ได้เลย แต่การใช้เส้นคู่ขนานเพื่อเข้าใจซึ่งสภาวะตลาด อย่างเช่นทองคำเนี่ยเปรียบได้เหมือนผู้หญิงเอาแต่ใจ เราไม่สามารถตีเส้นคู่ขนานเพื่อชี้ว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดลงมาแตะเส้นตรงนี้ตลาดจะดีดขึ้นไม่ใช่ครับ แต่เราเข้าใจว่าตรงไหนทองคำถึงจะหยุดลง พอเราเข้าใจแล้วว่าตรงไหนทองคำถึงจะหยุดลง เราก็ต้องใช้เหตุผลอ้างอิงอย่างอื่น อย่างเช่น ทองคำหยุดลงแล้วยังไม่ลงต่อ แสดงว่าตลาดจะกลับตัว นี่คือทองคำหยุดลงแล้วไม่ลงต่อ เราสามารถใช้ข้ออ้างอย่างอื่น อย่างเช่น trend line ได้ว่ามัน break trend line และไม่ลงต่อจากเส้นคู่ขนาน หมายความว่าตลาดกำลังจะกลับตัว การใช้เส้นคู่ขนานก็เหมือนกับการที่เราเอามีดปลอกแอปเปิลมาปลอกแอปเปิลไม่ได้เอามีดปลอกแอปเปิลไปหั่นเนื้อหรือซี่โครงหมู สิ่งที่เรากำลังเรียนนี่คือการเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูก เส้นคู่ขนานมีไว้เพื่อเช็คสถานะของตลาดว่าควรอยู่ตรงไหนสถานะไหน สมมติว่าปัจจุบันเรากำลังถามว่า ผมอยากเล่น sell ทอง ตรงไหนที่สามารถ sell ได้บ้าง เราจับตามกับตามเพื่อเอาไว้จุดที่สูงที่สุดคืออยู่ข้างบน กด copy paste ไว้ข้างบน อย่างนั้นสถานะการเล่น sell เนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้ มันต้องอยู่ข้างบนนี้ที่เราควรไปเล่น sell คำถามต่อมาถ้าตลาดขึ้นไม่มันเกิดอะไรขึ้น มันสามารถบอกได้เลยว่า เอ้ย แรงซื้อที่มีอ่ะที่คาดหวังจะไปเนี่ยไปไม่ถึงนะ โดยหลักการนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น อย่างนั้นเราต้องสังเกตละว่าตลาดที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็น head and shoulder หรือเปล่า ที่ตลาดดีดขึ้น ดีดลง ดีดขึ้น แล้วก็ดีดลง แล้วก็ดีดขึ้นไม่ทำ high แบบนี้มันสามารถบอกเราได้เลยว่าตลาดจะมีแนวโน้มไปทางไหน อย่างนั้นถ้าตลาดไม่สามารถทำครบองค์ประกอบของเส้นคู่ขนาน ตลาดจะต้องหลุด trend line จริงหรือไม่ อย่างนั้นจากวิดีโอที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ เมื่อตลาดขึ้นไม่สมบูรณ์ trend line ข้างล่างก็จะเบรกตอนนี้คือสภาวะทองที่เกิดขึ้นนะครับ สภาวะทองที่ข่าวประกาศเกิดขึ้น มันทำให้ทองหลุดลงมาเลย เหตุผลก็คือตลาดเนี่ยมันทำการหลุดในส่วนของ trend line เกิดจากการขึ้นไม่สมบูรณ์ของเส้นคู่ขนาน โอเคครับ จากที่เราเรียนกันเนาะว่าเส้นคู่ขนานเนี่ยมันเอาไว้ดูพฤติกรรมตลาดที่ทำงานครบสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าตลาดลงเราก็ตีลงตามเพื่อเช็คสถานะของมัน แต่ไม่ได้ให้ buy ให้ sell นะ การใช้เส้นคู่ขนานคือการเข้าใจซึ่งสภาวะของตลาดในปัจจุบันว่าควรอยู่ในสถานะไหนนะครับ ตำแหน่งแถวไหนนะครับ โอเค อย่างนั้นมาถึงตรงนี้สำหรับเพื่อนๆอยากเรียนเรื่องอะไร หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์มา คอมเมนต์ไหนมีการกดหัวใจเยอะที่สุด หัวข้อไหนมีการกดหัวใจเยอะที่สุด เราจะทำหัวข้อนั้นเป็นการเรียนรู้ ทุกคนฝากกดด้วยนะครับ ฝากกด ฝากคอมเมนต์ ฝากหัวใจด้วยนะ